เมื่อวานมีการประชุมนะครับแถลงกลยุทธ์ระยะยาวนะครับประจำปีนี้นะโดยเป็นการแถลงกลยุทธ์ สองพันสามสิบ นะครับเป้า อี บิทดา แสนล้านยังเป็นเป้าเดิมนะครับแต่จะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของ Target ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่เขาเรียกว่าการเติบโตเนี่ยยังยังให้ Target เติบโตหมดในส่วนธุรกิจหลักไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่น ธุรกิจการตลาดนะครับแล้วก็ตัวธุรกิจ สำรวจและขุดเจาะน้ำมันหรือ อี แอนด์ พี นะครับโตในส่วนปริมาณขายค่อนข้าง aggressive เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ โดยส่วนของธุรกิจโรงกลั่นเองเนี่ยการเติบโตเนี่ยเขามองว่าการใช้ กำลังการผลิตหรือ U rate เนี่ย จะขึ้นไปที่ สองร้อยแปดสิบ เค บี ดี หรือโตประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาจากการที่มีการปรับปรุงหน่วยคุณภาพอัปเกรดคุณภาพนะครับของ บี เอส อาร์ ซี ทำให้สามารถรันในระดับสูงได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็รวมออกมาแล้วเนี่ยจึงทำให้การ ใช้กำลังการผลิตเนี่ยดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนอกจากเรื่องของปริมาณขายเนี่ยในส่วนอัตรากำไรเขายังเล็งว่าเอ่อ synergy เนี่ยน่าจะทำได้เพิ่มขึ้นนะครับมีการปรับเป้า synergy จาก สามพัน กว่าล้านเนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าพัน ล้านถึง ห้าพันห้าร้อย ล้าน นะครับ ตรงนี้มาจากเรื่องของการที่เขาเล็งเห็นว่าการที่เพิ่ม U rate ได้อีกจากการปรับคุณภาพเนี่ยอันนี้คือ contribution ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสั่งน้ำมันดิบร่วมกันเนี่ยแล้วก็การใช้เรือขนส่งขนาดใหญ่น่าจะช่วยให้ประหยัดค่าเฟรทได้นะครับแล้วก็หนุนในส่วนของอัตรากำไรนะอันนี้คือขาโรงกลั่นนะครับที่มีการตั้งเป้าไว้ขาธุรกิจสถานีบริการเนี่ยหรือธุรกิจการตลาดเนี่ยจะมีการเพิ่ม ปั๊มเนี่ยเฉลี่ยประมาณสามสิบสาขาต่อปีนะครับแต่ที่ aggressive จริงๆคือ non oil นะการเพิ่มสาขาอินทนิน ไปในปี สองพันสามสิบเนี่ยตั้งเป้าเพิ่มเป็นเท่าตัวเลย นะครับก็ โอกาสเขาเล็งเห็นว่าตัวการขยายไปในสถานี Exxon ของของ Esso เดิมซึ่งตอนนี้เป็นชื่อบางจากแล้วนะครับ แปดร้อยกว่าสาขาเนี่ย น่าจะทำได้ในช่วงสองปีข้างหน้านี้นะครับหลังจากตัวสัญญาเดิมของร้านเดิมหมดนะครับก็จะเป็นตัวหนุนให้การขยายสาขาเนี่ยค่อนข้าง aggressive ขึ้นนะครับ ตรงนี้เองในฝั่งของ สถานีการตลาดเนี่ยมีการตั้งเป้า volume น้ำมันโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่า aggressive มากเมื่อเทียบกับ การใช้น้ำมันประเทศที่เรา forecast ว่าโตมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาตั้งใจว่าจะให้ตัวการขายน้ำมันต่อสาขาเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับจากการมุ่งทำ เขาเรียกโปรโมชั่นนะครับในการดึงคนเข้าปั๊มรวมถึงการใช้ non oil เนี่ยเป็นตัวดึงดูดในการดึงเข้าปั๊มซึ่งเรายังไม่ให้น้ำหนักตรงนี้แล้วกันนะฮะเราให้เป็นในข่าวส่วนเปิด upside ไว้ว่าถ้าเขาทำได้ตามที่เขาพูดไว้ ก็จะเป็น upside ต่อประมาณการได้ upside เท่าไหร่นะเราประเมินคร่าวๆให้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อกำไรปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของต่อมานะครับก็คือธุรกิจ อี แอนด์ พี นะมีการตั้งเป้า volume growth ไว้ต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบห้า จาก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประมาณ สามสิบแปด เค บี ดี เป็น ห้าสิบ เค บี ดี นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เป้าหลักของการเติบโตก็จะมาจากการ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับโดยเขาเริ่มมุ่งเป้ามาในส่วนของ เอเชียแปซิฟิกหรือก็คือบริเวณ บ้านเรา Southeast Asia นะครับอาจจะเป็นมาเลเซียก็ได้หรือเป็นไทยหรือที่ไหนก็ได้นะครับในภูมิภาคนี้นะมีเจรจาอยู่ หนึ่งถึงสอง ดีลนะครับ อันนี้อยากให้ติดตามนะครับเพราะว่าในประมาณการเรายังไม่รวมไว้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ เอ็ม แอนด์ เอ Upside นะซึ่งเราลองประเมินคร่าวๆอาจจะเป็น up ถ้าทำได้ตามเป้าอาจจะเป็น upside ได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับเมื่อกี้ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อ upside ของกำไรในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่ด้วยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ commit เราเลยเปิดไว้เป็นขา upside มากกว่าและนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่เรามอง slightly positive นะครับต่อการแถลงกลยุทธ์ระยะยาวของบริษัทที่ค่อนข้างเป็นเป้าในการเป็นเชิงรุกนะครับแล้วเปิดขา upside ต่อประมาณการกำไรไว้นะครับเรามองว่า ตรงขาเนี้ยน่าจะเป็นแรง support ในปี สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องจาก second half สองสี่ ที่เห็น outlook ของกำไรไตรมาสสามที่จะฟื้นตัวได้ Q on Q จากฐานต่ำด้วยนะครับก็ยังคงคำแนะนำ buy สำหรับตัวบางจากที่ target price สี่สิบเก้า บาทนะครับมองว่าเป็นตัวที่ valuation ถือว่ายังต่ำอยู่ price to book อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า ถ้าเทียบกับ pre-covid ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าหรือ หนึ่ง เท่าเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าต่ำกว่าตอนนั้นในขณะที่กำไรเนี่ยระดับ ห้าพัน ล้านถึง หกพัน ล้านมันสูงกว่า pre-covid ที่ระดับ สี่พัน ล้านไปแล้วนะครับก็เป็นตัวที่ถือว่าน่าลงทุนได้นะครับแล้วมีตัว Catalyst หนุนอยู่ในช่วง second half สองสี่